สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมนะครับผมเช่นเดิมนะครับผมวสิกาครับผมก็เป็นช่องสำหรับการพูดคุยและที่เกี่ยวข้องกับสื่อต่างเช่นตัวของอนิเมะหรือต่างน่าสนใจนะครับผมแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอนิเมะนะครับเพราะช่องผมมันก็กำเนิดมาอย่างนี้อยู่แล้วตั้งแต่แรกนะครับผมเป็นคนที่จะพูดคุยกันแบบตรงๆนะครับรีวิวแบบตรงนะครับวิจารณ์แบบตรงนะครับดีคือดีแย่คือแย่ครับอาจจะมีคำหยาบหลุดมาบ้างนะครับแต่ก็ผมก็พยายามลดลงแล้วนะครับผมก็วันนี้อยู่กับรายการที่มีชื่อว่าดูอนิเมะบอกต่อครับผมเป็นรายการสำหรับการรีวิวอนิเมะนะครับก็นับว่าเป็นหนึ่งรายการหลักของช่องผมที่เราจะมารีวิวแบบไม่สนแฟนคลับทั้งสิ้นนะครับรีวิวแบบตรงๆไปเลยนะครับผมถ้าเรื่องนั้นด่าก็จะด่าชิบหายเรื่องนั้นดีก็จะชมนะครับผมก็พยายามให้การรีวิวผมนั้นเข้าใจแต่ละคนให้มากที่สุดถ้าได้เป็นไปได้นั่นเองครับผมโอเคก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับแล้วก็ขอฝากการช่วยเหลือด้วยนะครับผมก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามกันเสมอมาครับผมก็ขอฝากช่องเล็กน้อยของวงการนี้ด้วยนะครับผมวงการยูทูบเบอร์ด้วยนะครับตามนั้นโอเค วันนี้นะครับอยู่กับการรีวิวอนิเมะนะครับผมในซีซั่นนะครับผมซัมเมอร์2023นะครับผมก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เราหายจากการทำ3ตอนแรกตอนนี้ก็เข้าสู่เรื่องที่6นะครับผมเรื่องที่6แล้วนะกับอนิเมะนะครับผมที่เกี่ยวข้องกับแนวโรแมนติกนะครับผมก็ ต้องพูดก่อนนะครับว่าในโปรเจกต์การรีวิวอนิเมะนะครับต้องเรียกได้ว่าเป็นโปรเจกต์ที่เราก็ทำมานานแล้วนะครับผมก็ขอมาสำหรับการที่มาดูกันนะครับโอเคมาเรื่องที่6ครับของซีซั่นนะครับผมสปริง2023ครับผมก็มาพูดถึงเรื่องแนวโรแมนติกนะครับผมกับเรื่องราวนะครับผมของเรื่องราวของไอตัวของไอหนุ่มวัยคนหนึ่งนะครับตั้งใจทำงานเป็นนักเขียนแนวโชโจนะครับผมเพื่อเลี้ยงน้องอีก2คนนะครับผมแต่ว่าเขาก็ต้องหาผู้ช่วยใหม่แล้วก็ได้ผู้ช่วยสาวสวยนะครับผมที่ชอบผลงานของเขานะครับแล้วก็มี แบบเป็นประสบการณ์อะไรต่างๆแล้วก็อยู่ดีๆได้ไปเกิดเหตุการณ์ที่ทำให้ทั้งสองคนเนี่ยมีความสัมพันธ์ของกันและกันนั่นเองครับผมก็เป็นซีรีส์โรแมนติกล้วนๆนะครับโรแมนติกหวานๆที่เรียกได้ว่าน่าจะเอาใจคนที่ชอบสายหวานหลายๆคนได้ดีนะครับผมโอเคก็ไม่เสียแล้วครับผมเราจะพูดกันเลยนะครับกับเรื่องที่มีชื่อว่าOtonari ni Ginga ครับผมหรือชื่อไทย rom-com แสนหวานของคู่นักเขียนครับผมหรือถ้าเป็นภาษาไทยจริงๆก็คือ Otonari ni Ginga ครับผมตามที่เขาได้พูดมานะครับโอเคเอาละก็ไม่เสียแล้วครับผมเรามาเข้าสู่ช่วงเกริ่นนำกันเลยนะครับโอเคในซีซั่นสปริง2023นะครับต้องเรียกว่าเป็นซีซั่นที่ก็มีอนิเมะที่เรียกได้ว่าน่าสนใจนะครับผมมากมายเลยนะครับที่เราได้พูดถึงกันแต่ก็เราพูดถึงโดยทั้งหมดนะครับหลังจากที่เราดูจบกันไปทุกเรื่องนะครับเกิดทุกเรื่องก็ต้องว่าซีซั่นสปริงตอนนี้นับว่าเป็นซีซั่นที่อนิเมะ enjoy ที่สุดแล้วนะครับผมถ้าเทียบกับ winter ที่แล้วก็ winter แล้วก็ summer ที่ยังไม่จบแต่จริงเราก็รู้อยู่แล้ว summer เกิดอะไรขึ้นนะครับแต่ก็พบว่าซีซั่นสปริงอ่ะเป็นซีซั่นที่มันมีอนิเมะน่าสนใจมากมายเลยนะครับผมแล้วก็เป็นอนิเมะที่เราดูแล้วเราดู enjoy ที่สุดนะครับผมแล้วก็มีอนิเมะที่น่าสนใจนะครับกับแนวโรแมนติกเรื่องนี้ก็คือ Otonari ni Ginga ครับ rom-com แสนหวานของคุณนักเขียนนั่นเองครับผมโอเคก็เราจะมาลองดูว่าเรื่องโรแมนติกเรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่ น่าสนใจกันแค่ไหนกันนะครับผมโอเคมาเรื่องที่6นะครับผมของซีซั่นสปริง2023คือเรื่องนี้ครับผมโอเคเอาละเรื่องนี้นะครับผมเราสามารถดูแบบถูกลิขสิทธิ์นะครับผมได้ที่ไหนบ้างเรื่องนี้นะครับผมเราสามารถดูแบบถูกลิขสิทธิ์ได้ทั้งหมด3ที่นะครับเราจะพูดถึง2ที่แรกก่อนนะครับผมที่แรกครับผมที่แรกคือในตัวของ YouTube นะครับ Ani-One Thailand นะครับผมก็ Ani-One Thailand ก็เพิ่งได้เปิดมาเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมานะครับก็เรื่องนี้นะครับได้ดูเวอร์ชั่นของกินงานนะเราจะได้ดูที่ตัวของ Ani-One Thailand แล้วก็เอเชียด้วยนะครับว่าคุณอยากดูนะครับผมตามนั้นส่วนที่หนึ่งครับผมอันนี้เป็นในแอปนะครับก็คือตัวของ Bilibili นะครับผมซีซั่นนี้ก็ Bilibili ก็ของลิขสิทธิ์เข้ามาแบบเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับผมก็ถ้าคุณอยากไปดูที่ Bilibili นะครับผมกดก็ไปดูได้นะครับรู้สึกว่าเสียเงินไหมอันนี้ก็ต้องไม่ชัวร์ผมไม่ชัวร์นะครับก็ไปหาดูกันได้นะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับโอเคส่วนที่หนึ่งครับผมที่มาพูดช้าสุดนะเพราะว่าเรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่มันมีพากย์ไทยในนี้นะครับก็คือ Prime Video ครับผมก็ซีซั่นนี้นะครับแล้วก็ซีซั่นผ่านมา Prime Video ก็เริ่มเจาะตลาดตัวของการเจาะตลาดของตัวของอนิเมะมากขึ้นนะครับผมก็เห็นชัดที่แบบว่าตอนนี้ก็เริ่มมีซับไทยพากย์ไทยนะครับซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือพากย์ไทยเรื่องเอาตัวนี้กิงะเนี่ยก็มาแล้วนะครับผมก็สามารถไปด้วยและพากย์ไทยเสียเงินก็รู้สึกมันจะอัพราคาขึ้นแล้วก็อย่าลืมไปลองพิจารณาดูนะครับเพราะว่าทั้ง3ที่ก็มีเรื่องของเสียเงินเรื่องของการดูฟรีที่แตกต่างไปถ้าคุณอยากจะดูพากย์ไทยคุณก็ดูได้แค่ตัวของ Prime Video เท่านั้นนะครับผมตามนั้นโอเคก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับทั้ง3ที่นะครับที่มีลิขสิทธิ์เราดูกันนะครับแล้วก็อย่าไปดูเถื่อนเลยเนาะขอร้องเนาะมีลิขสิทธิ์ที่มันแบบมันเข้าถึงง่ายขนาดนี้บางที่ดูฟรีบางที่เสียตังค์อันนี้ก็ต้องแล้วแต่พวกคุณพิจารณานะครับแต่ว่าอย่าไปดูเถื่อนนะมีลิขสิทธิ์ที่มันเข้าถึงง่ายขนาดนี้มึงอย่าไปดูเถื่อนอีกหรอนะครับผมเพราะว่าการอุดหนุนของอนิเมะแบบถูกลิขสิทธิ์ทำให้อนิเมะแบบไออนิเมะถูกลิขสิทธิ์มีอยู่วงการไปเรื่อยๆฉันก็ อุดหนุนเถอะนะครับผมถ้ายังไม่มีเงินอะไรต่างที่ต้องไปดูตามใจดูจริงก็อย่าเพิ่งดูดีกว่านะครับผมตามนั้นเก็บไว้ดูก็ได้นะสำหรับที่คนไม่ได้ดูไม่จริงจังนะครับผมตามนั้นแหละโอเคเอาละนะครับความคาดหวังซีรีส์นี้ คือตอนนั้นอะซีรีส์เนี่ยในความคิดผมอะตอนที่ผมนั่งดู trailer มันทุกเรื่องในซีซั่นสปริง23เนี่ยผมต้องบอกว่าเรื่องเนี่ยเป็นเรื่องที่ผมก็ไม่คิดเหมือนกันว่าตอนนั้นคือผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันแบบผมมีความรู้สึกนี้กับตัวของไอ Otonari ni Ginga ยังไงแต่ว่าผมอะนับเรื่องนี้เป็น1ใน6เรื่องที่ผมคาดหวังอย่างไม่ทราบสาเหตุครับผมณตอนนั้นนะคือแบบเฮ้ยไอ้กูก็คิดในใจว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่แบบว่าโอเคกูคาดหวังมาอ่ะกูลองคาดหวังเรื่องนี้หน่อยก็ได้อะไรแบบเนี้ยซึ่งผมก็ไม่รู้ไม่คิดตัวเองเหมือนกันคือผมก็ไม่คิดว่าเฮ้ยกูคาดหวังเรื่องนี้เพราะอะไรผมคิดในใจว่าเรื่องนี้มันน่าสนใจอยู่นะไอ้คอนเซปต์ของ trailer อะไรต่างมันน่าสนใจอยู่นะอาจจะไม่จะเป็นแนว rom ๆที่เราก็เคยเห็นประมาณ100 กว่าเรื่องแล้วอะแต่เราก็แบบเฮ้ยแค่มันน่าสนใจก็เลยเป็น1ใน6เรื่องที่ผมคาดหวังไปโดยปริยายนะครับผมตามนั้นแหละแต่ว่าก็ถ้าเราพูดถึงความน่าสนใจในฐานะที่ผมกลับมาคิดอีกรอบผมก็บอกว่ามันน่าจะเป็นแนวโรแมนติกเรื่องนึงที่น่าจะทำให้เรารู้สึกกินใจกับเรื่องราวความโรแมนติกได้ไม่ใช่เป็นแนวโรแมนติกที่เลื่อเบื่อทั่วไปอันนี้ก็ผมก็รอดูนะก่อนที่ผมจะดูเรื่องนี้จนจบนะครับผมก็รอดูว่าเรื่องนี้เป็นยังไงนะครับรวมกันบ้างนะครับผมแต่ว่าผมคาดหวังประมาณนี้จริงจนกลายเป็น1ใน6เรื่องที่ผมคาดหวังนะครับผมโอเค เอาละโซโล่ทำนะครับผมของอนิเมะของตัวของโซโล่นี้ก็นับว่าเป็นโซโลที่อยู่กับวงการอนิเมะมานานมากนะครับผมอาซาอิโปรดักชั่นครับผมก็ถ้าเราพูดถึงผลงานของอาซาอิโปรดักชั่นผมจะพูดว่าผมก็ต้องพูดแบบจากใจหรือพูดแบบจากใจความรู้สึกผมตรงนั้นก็คือ ผมไม่เคยรีวิวเมะของอาซาอิโปรดักชั่น แต่ว่าผมก็เคยผ่านหูผ่านตามาบ้างนะครับอันนี้ผมพูดโดยสัจใจจริงเลยก็คือ ผมไม่เคยรีวิวเมะของอาซาฮิโปรดักชั่นเรื่องล่าสุดที่ผมรีวิวก็คือสิ่งที่โซเดียฟู นั่นคือเรื่องประมาณแบบเรื่องนั้นนั่นคือเรื่องแรกที่เขารีวิวนะ ถึงแม้ตัวของอาซากิโปรดักชั่นจะอยู่ประมาณ 40-50 ปีแล้วนะแต่ผมเพิ่งรีวิวเรื่องของอาซากิโปรดักชั่นเรื่องไอเดนติตี้โซไซโบนะว่าเป็นเรื่องแรกของเขาสาเหตุที่ ผมไม่เคยได้มีการพูดถึงเมะของอาซากิโปรดักชั่นเลยดอฟฟอนไลน์ปีที่แล้วนะ ก็ผมไม่เคยพูดถึงอนิเมะของตัวของไออาซากิโปรดักชั่นเลยเพราะว่าผลงานของอาซากิโปรดักชั่นอ่ะมันเป็นผลงานที่มันไม่ค่อยเป็นโซโลที่น่าจดจำเท่าไหร่ในบางตัวของทีมงานอะไรตามแต่ว่าก็นับว่าเป็นโซโลที่มันก็อยู่กับแบบพูดกับพวกเรามางานบวกกับเรื่องงานภาพบางทีเรื่องงานภาพของอาซากิโปรดักชั่นอ่ะมันเป็นโซโลที่งานภาพมันก็บางเรื่องมันก็ดีบางเรื่องก็แย่ปรับปรุงกันไปแต่เรื่องของงานภาพเรารับประกันแน่นอนว่าเขาก็พอทำดีอยู่นะครับผมอันนี้ก็ต้องบอกนิดนึงนะครับว่าเรื่องนี้ตอนเราก็บอกง่ายว่าซีซั่นเนี่ยตัวของปีเนี่ยอาซากิโปรดักชั่นทำงานอย่างเรื่องคืออาร์โนเคจูนะครับซึ่งเรื่องนั้นก็งานก็ใช้ได้เลยนะครับผมแต่ว่าเรื่องนี้ก็รอดูกันว่าเรื่องนี้งานจะเป็นไงนะครับโอเคผู้กำกับและคนเขียนบทนะครับผมอันนี้แหละซึ่งผมคิดได้ใจว่ากูคาดหวังอะไรกับเรื่องนี้นะครับเพราะว่าผู้กำกับคนเขียนบทเป็นคนเขียนบทที่ค่อนข้างที่จะ <laughs> ผู้กำกับนะครับก็คือตัวของคิโมระริวิจิจากซีรีส์คาทัสึไอดอลคาสโตะครับผมแล้วก็เคโมโนเฟนแล้วก็โมโนกาตาริที่กำลังจะมีภาค2ในซีซั่นซัมเมอร์2023นี้ครับการฉายด้วยนะครับผมก็ผู้กำกับมาจะดูแปลกหูแปลกตาผมนิดนึงนะครับส่วนคนเขียนบทนะครับคือตัวของอิจิคาวากิกามอนจากซีรีส์ผลไม้วินาการนะครับผมชีวิตผู้ชนะแบบไม่ทันตั้งตัวครับซีรีส์ผลไม้กากๆนะครับซีรีส์นี้ก็ ไม่รู้ผมไปคาดหวังได้ไงตอนนั้นแต่ว่าผมก็คาดหวังไปแล้วผมก็ตัดใจไม่ได้นะครับผมก็คือผู้กำกับเคมโนเฟน2กับโมโนตารินะครับผมกับตัวของโคเกโบจะเป็นบทในวิทยาการของซีซั่นแล้วก็มีภาค2เนาะแล้วก็นะครับมีภาคแรกของโมโนกาตาริที่เป็นผู้กำกับผมก็เลยแบบ <laughs> อะไรเนี่ยกูคาดหวังอะไรแต่ว่าอาจจะเป็นเรื่องที่แจ้งเกิดเขาก็ได้อาจจะเป็นเรื่องที่บอกว่าเป็นแนวโรแมนติกที่มันมีความแบบ กินใจลึกซึ้งอะไรตามประมาณนี้นะครับโอเค เอาละ ก็ไปเสียนะครับเราพูดถึงความรู้สึกจากผู้ชมครับรีวิวไม่สปอยเนื้อหานะผมบอกก่อนว่าการรีวิวผมตอนนี้ไม่สปอยเนื้อหาแต่ผมถ้าหลุดเนื้อหาไปก็ตักกล่าวขอโทษได้ครับจริงๆแล้วอ่ะการรีวิวผมไม่สปอยเนื้อหาแล้วมันยาวๆเงี้ยมันยากครับผมในความรู้สึกผมนะโอเคมาเราพูดถึงเรื่องย่อของซีรีส์นี้ครับผมก็ซีรีส์ Otonari ni Ginga นะครับผม จะเป็นเรื่องราวของหลังเสียพ่อไปนะครับกับอิจิโร่หนุ่มวัย23 ปีได้จะทำงานเป็นนักเขียนมังงะแนวโชโจนะครับผมเพื่อหาเลี้ยงน้องอีก2คนเมื่อต้องหาผู้ช่วยคนใหม่ก็ได้ผู้ช่วยกิซุกิชิโอริ สาวสวยวัย19 ปีเธอเดินทางมาจากเกาะและชอบผลงานเขา มีฝีมือด้านผู้ช่วยและหลายด้านหลังเกิดอุบัติเหตุไปสัมผัสหนามบนตัวเธอนะครับผมกลายเป็นเหมือนการมั่นหมายกันเธอบอกเขาตอนเป็นเจ้าหญิงของอาณาจักรแห่งนี้แห่งหนึ่งครับซึ่งย่าของเธอเคยเป็นมนุษย์ต่างดาวและอาศัยร่วมกับบนเกาะนะครับเนื่องจากทั้งสองคนอยู่ห่างกันไม่จนของสัญญาเธอจึงมาย้ายอยู่ห้องเช่าในบ้านเช่าครับผมก็เรื่องราวประมาณนี้นะครับจากซีรีส์ตัวนี้กินงะนะครับผมโอเค คะแนนใน ML นะครับแล้วก็อันนี้ B ค่อนข้างอยู่ในเกณฑ์ที่น่าเป็นห่วงนะครับถ้าเป็น ML นะครับเพราะว่าคะแนน ML 7.13 นะครับผมซึ่งนับว่าคะแนนที่ค่อนข้างที่จะต่ำนิดนึงนะครับต่ำนิดนึงสำหรับแนวโรแมนติกนะครับผมส่วนคะแนนใน IDB ครับผม 4.42 ครับผมมันลงอยู่นะเรื่องนี้มันลงนะครับคะแนนลงไป4เลยซึ่งเราเป็นเรื่องโรแมนติกเรื่องนึงนะที่คะแนนลง4นะครับผมตามนั้นโอเคอ่ะกิงอะนะครับผม12ตอนของซีรีส์เป็นไงบ้าง คือต้องพูดก่อนนะว่าไอสิ่งที่ผมพูดไว้ในเรื่องที่ผมเกริ่นนำไว้ว่าความคาดหวังของผมเป็นไงคือมันคือหนึ่งในเรื่องที่ผมคาดหวังอ่ะซึ่งตอนนั้นอ่ะผมก็คาดหวังในด้านที่แบบว่ากูดู trailer อ่ะแล้วกูรู้สึกสนใจอ่ะประมาณนั้นนะครับผมก็เลยไม่ได้แบบถึงขั้นคิดถึงแบบว่าเฮ้ยเฮียมันจะเป็นเรื่องที่แย่มันจะเป็นเรื่องที่ไม่ดีอะไรขนาดนั้นหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับผมเลยไม่ได้คิดอะไรตรงนั้น นะครับก็ทำให้ผมนั้นนะไปคาดหวังเรื่องนี้นะครับเพราะว่าเรื่องของสไตล์งานหรืออะไรต่างที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่น่าสนใจและเป็นเรื่องที่น่าติดตามดีอะไรแบบนี้นะครับผมก็ไม่คิดหรอกนะครับว่าเรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่พอเราดูจบไปปุ๊บอะแม่งธรรมดา <laughs> คือแบบผมไม่คิดเว้ยคือมันก็ไม่มีใครคิดหรอกว่าแบบว่าอันนี้เรื่องนี้จะกลายเป็นเรื่องธรรมดาจะกลายเป็นเรื่องดีได้เพราะมันก็เคยมีมาแล้วเช่นแบบเรื่องนี้งานภาพแม่งโคตรธรรมดาโคตรกากโคตรแย่เลยแต่กลายเป็นเรื่องที่มันยอดเยี่ยมได้เรื่องที่แม่งงานภาพดีชิบหายเลยกลายเป็นเรื่องห่วยแตกได้มันก็มีมาแล้วเว้ยฉะนั้นผมเลยแบบโอเคผมก็ไม่ได้คิดอะไรผมก็ไม่ได้คิดแบบผิดคาดแบบไม่ได้คิดถึงแบบเฮ้ยเราคาดหวังไม่สูงกันนะเพราะเนื่องจากว่าไอ้เรื่องที่มันเป็นเรื่องที่คาดหวังใน6เรื่องอ่ะมันเป็นเรื่องที่ผมคาดหวังอยู่แล้วคาดหวังไม่สูงกว่าเรื่องอื่นอยู่แล้วแต่ว่าผมไม่ถึงขั้นส่งปี๊ดถึงขั้นแบบไม่มั่นใจว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมมากผมไม่เคยเป็นอย่างนั้นนะครับนอกจากว่าเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องที่ผมดูจากทีมงานผมรู้จากผู้กำกับเขียนบทแล้วผมจะไว้ใจ100%ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมแน่นอน มันน้อยมากนะครับมันนานๆทีจะเจอนะครับผมซึ่งถ้าเป็นเคสอย่างเงี้ยที่ผมแบบมั่นใจสุดตัวก็จะเป็นตัวของเคสเมนเอลบิทมั้งตอนซัมเมอร์ที่บอกว่าแค่แน่นอนมั่นใจเรื่องนี้มันดีแน่นอนส่วนในซีซั่นนี้รู้สึกว่าเรื่องที่ผมมั่นใจจะเป็นมิวเกอร์เซมั้งที่บอกว่าโอเคเรื่องนี้มันดีแน่นอนผมเลยมั่นใจนะครับผมไอซีซั่นซัมเมอร์เนี่ยแต่พอเป็นสปริงอ่ะพอเป็นสปริงรู้สึกว่าผมจะไม่ค่อยมั่นใจเรื่องไหนมากเป็นพิเศษไงไอ้มันเรื่องไหนมากเป็นพิเศษนอกจากจะเป็นไอ้นั่นมั้งรู้สึกจะเป็นสคริปต์เฟอร์มั้งที่ผมแบบมั่นใจเป็นพิเศษอะแล้วผมก็แบบไอ้อีโซเนียมั้งไอ้ที่ผมมั่นใจอะแล้วครับผมก็แบบโอเคตามนั้นผมก็ดูแล้วผมรู้สึกโอเคแต่เรื่องนี้ เป็นเรื่องที่ผมนั้นก็ไม่ถึงขั้นมั่นใจมากขนาดนั้นเพราะผมคิดอยู่แล้วว่าอาจจะเป็นแนวโรแมนติกที่แบบธรรมดาดาๆเรื่องนึงแค่เรื่องคอนเซปต์มีความกินใจน่าสนใจอะไรต่างประมาณนี้ผมเลยแบบ คาดหวังที่จะดูน้อยลงหน่อยแต่ว่าผมก็ไม่ได้คิดขนาดนั้นว่าเรื่องนี้จะกลายเป็นเรื่องที่มันแบบมันธรรมดาไปเลยอ่ะแต่มันไม่ถึงขั้นธรรมดาถึงครับแบบโอ้โหธรรมดาจ๋านะครับแบบธรรมดาเป็นเรื่องที่แบบคะแนนกลางๆอะไรต่างแต่ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มันแบบธรรมดาก็จริงแต่มันมีอะไรที่มันดีพอที่จะทำให้ ซีรีส์เนี่ยมันเป็นซีรีส์ที่มันแบบมันถึงขั้นเป็นซีรีส์ที่มันแนวโรแมนติกโอเคเป็นแนวโรแมนติกที่น่าประทับใจบางนี้มันมีครับผมตรงนั้นแต่ว่าในเรื่องของโทนอารมณ์ของซีรีส์กินหงามันเป็นโทนอารมณ์ที่มันแบบมันคือโรแมนติกเลื่อยเปื่อยอะเลื่อยเปื่อยเลยครับมันคือโรแมนติกที่บอกว่าการเรื่องมันจะดูเปื่อยไปหมดอะและทำให้ซีรีส์เนี่ยกลายเป็นซีรีส์ที่บอกว่าไอจุดน่าดึงดูดของซีรีส์ด้านของในเรื่องของกินงานหรือความโรแมนติก rom-com ระหว่างสองคนอะมันจะดูหนืดไปหมดเลยครับมันจะดูหนืดอะมันจะทำให้ปัญหาซีรีส์นี้ก็คือความน่าเบื่อมันแบบความน่าเบื่อและความ enjoy ของความโรแมนติกทั้งสองคนมันดูเปื่อยครับผมเพราะซีรีส์นี้มันเฉื่อยตั้งแต่ตอนแรกถึงตอนจบ ตามนั้นนะครับผมถึงแม้จะมีเรื่องราวที่แบบว่า มันกินใจบ้างในช่วงแบบในช่วงตอนจบก็ตามแต่ว่าแบบในช่วงแบบช่วงหลังๆก็ตามแต่ว่าไอ้ความกินใจอย่างนั้นอ่ะมันก็ไม่สามารถทำให้ซีรีส์เนี่ยโทนอารมณ์ของมันอ่ะมันมีความดึงดูดหรือมีความที่ผมรู้สึกว่ามันทมอารมณ์ให้ซีรีส์เนี่ยเป็นซีรีส์ที่แบบว่ามันขึ้นไปมากขนาดนั้น มันคือเส้นอ่ะคือตั้งแต่ตัวของกินงานเดินเรื่องมาแล้วแต่ตอนหนึ่งอย่างตอนที่สองอ่ะเส้นอ่ะมันอยู่ตรงกลางหมดเลยคือเส้นความแบบหนืดความเฉื่อยความน่าเบื่อความแบบเป็นซีรีส์ที่มันดีเป็นซีรีส์ที่น่าเบื่อมันจะอยู่ประมาณตรงเนี้ยกลางๆหมดเลยมันคือแบบมันไม่ได้ขึ้นลงเหมือนรถไฟเหาะอ่ะแต่ว่าซีรีส์กินหงามันจะคือแบบเส้นตรงตั้งแต่ตอนแรกในตอนที่สองอาจจะมีตอนที่แบบว่าเป็นตอนสำคัญอาจจะมีตอนที่แบบว่ากราฟแบบมันจะขึ้นมาแล้วปื๊ดแต่ว่ามันไม่ได้ขึ้นมาเยอะขนาดนั้นมันขึ้นมาแบบขึ้นมาประมาณ สองส่วนอะขึ้นมาประมาณสองส่วนปื๊ดปื๊ดตรงเนี้ยแล้วแบบว่ามันก็อยู่ในกราฟเนี่ยแบบว่าโอเคสูงแค่นี้แล้วมันก็ตรงไปแล้วก็กลับมาลงตรงเดิม มันคือประมาณนี้แล้วของกราฟความ enjoy หรือกราฟของในเรื่องของกินงานหรือกราฟความที่บอกว่าความโรแมนติกของมันอะมันสามารถดึงดูดให้คนดูรู้สึกว่าเราตามตัวของกินงาได้มันไม่ได้มากขนาดนั้นมันคือซีรีส์ที่โรแมนติกมันธรรมดามากแต่ต้องพูดก่อนว่าความธรรมดามันอะมันมีส่วนที่น่าติดตามอย่างเช่น2คนอย่างเช่นคู่2คนหลักเนี่ยแหละก็คือตัวของ คุยไก่จิโร่แล้วก็ตัวของชิโอริที่เรื่องนี้มันจะมีความเป็นแฟนตาซีเรื่องนี้ตามที่ผมพูดในเรื่องย่อมันมีความแฟนตาซีที่บอกว่าตัวของนางเอกเราแม่งคือเจ้าหญิงมาจากไหนไม่รู้แม่งคือแบบผู้หญิงคนนึงมาจากไหนไม่รู้อยู่ดีอ่ะเธอก็มีพลังเรียกว่า กูเป็นเจ้าหญิงนะในอาณาจักรนึงอะไรก็ตามอ่ะซึ่งตรงส่วนนี้มันเป็นส่วนที่เราพอได้ติดตามอยู่ว่าตัวของชิโอริตกลงว่าเป็นยังไงกันแน่ทำไมเธอมีพลังนี้ทำไมเธอมีอะไรตามคือเป็นโลกของ setting ของกินหงาผมก็ไม่คิดหรอกตอนแรกเป็นโลกแฟนตาซีอ่ะแต่พออ่านพอร์ตไปผมรู้สึกว่าเรื่องนี้มันพอร์ตเป็นโรแมนติกแฟนตาซีนิดนึงนะอะไรเนี่ยแต่พอเราดูไปผมรู้สึกว่าไอ้พอร์ตของเรื่องราวของตัวละครของความเป็นแฟนตาซีเนี่ยผมรู้สึกว่าเขาใช้มันในเชิงที่บอกว่าในเรื่องราวของการปฏิสัมพันธ์ความรักหรือเรื่องที่บอกว่าไอ้คำสาปของตระกูลนี้อะไรต่างมันใช้ในเชิงความโรแมนติกที่ มันอาจจะไม่ได้ช่วยทำให้ซีรีส์เนี่ยไอซีรีส์ความโรแมนติกซีรีส์เนี่ยมันมีความที่ว่ามีเนื้อหาที่น่าติดตามมากขึ้นคือถ้าเราสนใจกินงานจริงเราสนใจแค่ตัวนางเอกอะชิโอริอะแต่พวกแบบเรื่องราวตรงส่วนอื่นอะผมรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้สำคัญเลยเท่าไหร่หรือเรื่องราวที่มันแบบเดินกันเรื่องความหวานระหว่างสองคนผมรู้สึกว่ามันก็เดินแบบที่ผมพูดไว้คือมันเดินแบบเฉื่อยมันไม่เดินแบบเดินแบบขึ้นแบบกราฟค่อยขึ้นเรื่อยๆหรือกราฟลงเรื่อยๆมันแบบมันเดินเป็นเส้นตรงเฉยเลยมันไม่มีพล็อตที่มัน what the fuck มันเลยกราฟไม่ลง คือปัญหาของในโรแมนติกทุกเรื่องอะที่บางทีมันก็เจอคือกราฟบางเรื่องอะแม่งลงไปเลย กราฟบางเรื่องคือลงแม่งห่วยไปเลยแต่มันไม่ค่อยมีเรื่องไหนที่แบบว่าไม่ค่อยมีคือไม่ค่อยมีอะแต่นานๆทีจะมีเรื่องนึงคือแบบกราฟมันพุ่งขึ้นไปเลยอะกราฟมันพุ่งขึ้นตั้งแต่ตอนแรกยันตอนจบอะมันนานๆทีจะมีเรื่องนึงแต่ว่ากราฟของกิงหามันขึ้นก็ขึ้นน้อยเว้ยแต่ลงอะมีไหมลงไม่มีครับแต่กราฟมันขึ้นน้อยมากเพราะว่ากินหงาเป็นซีรีส์ที่ เราพูดถึงตัวละครของมันตั้งแต่แรกแล้วว่าโทนมันเฉื่อยแล้วทำให้เนื้อเรื่องมันอ่ะมันไม่ได้มีอะไรพิเศษวิโสขนาดนั้นไม่มีอะไรถึงขั้นแบบพิเศษถึงขั้นแบบน่าติดตามนะด้านของแบบไอตัวละครตรงนี้เราดูแค่ความหวานสองคนแล้วก็มีเรื่องราวของแบบไอ้น้องสองคนที่แบบเป็นฟูลมาซีมาเซียม <laughs> คือผมชอบบทบาทน้องสองคนนี้มากเลยนะไอตัวของไอชายกับหญิงอะบทบาทแบบมาซีกับฟูเมโอะเนี่ยแบบพยายามเสียมให้แบบให้พี่ชายเนี่ยให้คุยไอโตกับอิจิโร่เนี่ยแบบไอตัวอิจิโร่เนี่ยแบบเสียมกับตัวของชิโอริสักทีอะไรเนี่ยก็แบบว่าช่วยสนับสนุนเต็มที่เลยมันเลยเป็นมุมมองของความน่ารักตรงนี้อยู่นะครับแต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นข้อเสียด้านหนึ่งของตัวของซีรีส์กิงะคือตัวละครเสริมไม่ได้มีมิติให้เรารู้สึกแบบให้มีมิติทำให้สองตัวละครมันมีสีสันในการเดินทางความโรแมนติกมากขึ้นขนาดนั้นเพราะเนื่องจากว่าตัวละครเสริมที่มันดีจริงๆมันคือสองคนเนี่ยแหละก็คือน้องชายของคุยจิโร่สองคนน้องชายกับ ลูกชายน้องชายกับน้องสาวเนี่ยแหละน้องชายลูกสาวของคุยจิโร่นะครับผมเลยทำให้แบบไอ้พวกตัวละครอื่นที่โผล่มาหรือตัวละครที่มันโผล่มันมีปมประเด็นกับตัวชิโอริมันก็ไม่ได้โผล่รู้สึกแบบเราติดตามเรื่องราวของเนื้อเรื่องมาขนาดนั้นอะอย่างเช่นแบบไอ้ตัวของพวกแบบตัวละครอย่างเคนมาซาฮิโร่คารุชิโร่โมโมกะที่เกี่ยวข้องกับตัวชิโอริอะไรอย่างเงี้ยพวกส่วนตัวละครพวกเขาเป็นตัวละครที่มาสร้างบทบาทมาสร้างปมประเด็นตัวละครเพิ่มขึ้นมาเฉยแต่ว่าด้วยการที่การเดินเรื่องมันทรงอย่างไงเลยแล้วมันเลยทำแบบ ซีรีส์นี้กินเหงาหรือการซีรีส์ของตัวละครเสริมก็ไม่ช่วยให้ซีรีส์นี้เป็นซีรีส์ที่แบบมันมีอะไรมากขึ้นขนาดนั้นน่ะ หรือพวกแบบตัวละครอย่างเช่นแบบโมโมจิหรือตัวโคงานที่แบบมันก็มีประเด็นกับตัวเชลลีกแต่มันก็ไม่ได้มีอะไรที่มันแบบให้เรารู้สึกว่าเราติดตามหรือมิติของตัวละครให้เรารู้สึกแบบเราติดตามคู่นี้หรือมีปมประเด็นให้คู่เนี่ยไอ้คู่หลักเรามันมีอะไรที่เรารู้สึกน่าติดตามมากขึ้นขนาดมันคือแบบมันคือการที่แบบสร้างตัวละครมาแล้วบทผ่านมาแล้วก็บทผ่านมาแล้วก็เป็นตัวละครเสริมที่มันก็ไม่ได้มีมิติขนาดนั้นอะมันเลยกลายเป็นปัญหาซีรีส์ว่าซีรีส์เนี่ยมันเหนื่อยกันแค่2คนนะมันแบกแค่2คนมันแบกไม่ได้ครับตัวละครซีรีส์โรแมนติกอะไม่สามารถทำให้ตัวหลักคือต้องพูดอย่างนี้ก่อนว่าไอ้โรแมนติกทุกเรื่องอะที่มันเป็นเรื่องที่มันดีอะตัวละครเสริมกับตัวละครหลักต้องเด่น เหมือนกัน ต้อง get กันใช่ไหมคือโรแมนติกอะแนวโรแมนติกอะไอ้พวกตัวละครเสริมทั้งหลายแหล่แหละ ในความคิดผมนะคือตัวละครเสริมต้องมีมิติหรือต้องมีเรื่องราวที่ทำให้คู่หลักมันมีสีสันในการเดินทางความโรแมนติกมากขึ้นผมเลยยกรับเป็นซีรีส์นั้นเป็นซีรีส์ดีครับแต่เรื่องเนี้ยตัวละครเสริมมันไม่สามารถช่วยให้สองคนนี้มันมีสีสันของความเป็นโรแมนติกมากขึ้น มันเลยในซีรีส์นี้กลายเป็นซีรีส์ที่บอกว่า โรแมนติกมันไม่ถึงขั้นแบบโอ้โหกูน่าติดตามความโรแมนติกสองคนกันนั้นมันคือโรแมนติกที่แบบดูใช้ชีวิตสองคนของผู้ใหญ่มาดูความรักกันแล้วก็จบ ตามนั้นมันก็เลยไม่ได้ทำให้รู้สึกแบบซีรีส์นี้เป็นซีรีส์น่าประทับใจกับความโรแมนติกขนาดนั้นแต่ว่ามันก็สามารถสร้างความประทับใจหน้าของโรแมนติกตรงส่วนหนึ่งที่ทำให้ซีรีส์เป็นซีรีส์ที่มันก็จบแล้วมันก็โอเคกับผมมันก็อุ่นหัวใจสำหรับผมแต่ว่า มันอบอุ่นแบบ โอเค โทนอารมณ์ของการเดินเรื่องตอนนั้นมันทำให้เรารู้สึกอบอุ่นแต่พอเรามาเก็บเราแบบก่อนเราดูจบไปปุ๊บผมรู้สึกว่าไอ้ความอบอุ่นตรงนั้นอ่ะมันหายไปเร็วเพราะเราไม่ได้กินใจของคู่รักความโรแมนติกสองคนมานานเพราะในเรื่องคุณมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะครับผมตามนั้นแหละมันเรื่องมันบางอยู่แล้วก็เลยทำให้แบบ ซีรีส์ Otonari ni Ginga เป็นซีรีส์ที่แนวโรแมนติกธรรมดาที่มันก็มีส่วนดีอย่างเช่นเรื่องราวของการเดินเรื่องพวกเขาที่ถึงแม้จะเหนื่อยถึงแม้จะเฉื่อยแบบเฉื่อยเส้นตรงในเรื่องไม่มีแรงดูดให้มันกราฟมันขึ้นอะไรขนาดนั้นแต่มันก็มีเรื่องราวที่ผมรู้สึกว่าโอเคผมกินใจกับมันอยู่แต่ความกินใจตรงนั้นมันดูน้อยลงไปมากจริงๆครับผมตามนั้นแหละก็เลยกลายเป็นซีรีส์ที่มันกึ่งธรรมดากับกึ่งโอเคแค่นั้นเลยครับตามนั้นแกซีรีส์กับกิงอ่ะครับผมโอเคเอาละเรื่องของงานภาพครับผมอาซาอิโปรดักชั่นถามว่าเรื่องของงานภาพมันอ่ะมันทำได้ ดีขนาดไหนผมก็ต้องบอกว่า เรื่องนี้อาซาอิโปรดักชั่นนะครับเราก็ต้องพูดว่าเรื่องของงานภาพมันอะสิ่งที่เรื่องเนี้ยมันเน้นที่สุดก็คือเรื่องราวของงานเล่นของสีกับแสงที่และก็การที่ทำให้ช่วยการสร้างบรรยากาศความโรแมนติกมากขึ้นหรือโทนของสีมันเป็นโทนสีที่มันสดใสเหมาะสำหรับแนวโรแมนติกของเรื่องนี้นะครับผมตามนั้นคือมันเหมาะเลยครับคืออันนี้ผมต้องชมเรื่องของตัวของอาซาอิโปรดักชั่นนิดนึงก็คือการเล่นสีของเขาทำดีเพราะว่าสีของเขาอ่ะมันสดใสเหมาะสำหรับแนวความโรแมนติกหรือโทนอารมณ์ของซีรีส์กิงะคือโทนอารมณ์ของกินงะมันจะเป็นโทนอารมณ์ที่แบบเล่นสีมันสดใสไปหมดนะครับผมมันทำให้แบบซีรีส์นี้เป็นซีรีส์ที่อ่านการคุมอารมณ์เรื่องการลงสีหรืออะไรต่างๆมันก็ดีจริงงานแอนิเมชั่นมันไม่ได้ขนาดนั้นอยู่แล้วเพราะว่ามันไม่ใช่งานแอนิเมชั่นซีรีส์ต่อสู้แต่งานแอนิเมชั่นต่างๆมันเป็นงานที่เขาใส่ใจกับมันอยู่มันใส่ใจกับมันนะครับถึงแม้จะไม่เป็นงานที่ดีเลยขนาดนั้นแต่เป็นงานที่เขาใส่ใจกับมันไม่มีเผาซีรีส์นี้ไม่มีเผาครับผมอันนี้รับประกันแน่นอนซีรีส์นี้ไม่มีเผาแต่ว่าสิ่งที่มันดีก็คือเรื่องของงาน back art style มันเนี่ยแหละที่ผมก็ต้องชมจริงๆนะครับผมเรื่องนี้นะแล้วก็เรื่อง character design ครับผม character design พูดตรงมันไม่ได้มีตัวละครเด่นๆเลิศขนาดนั้นเพราะนอกจากตัวชิโอริตัวของดีไซน์ชิโอริคือดีไซน์ดีที่สุดของซีรีส์นี้แค่ตัวละครเดียวแต่ที่เหลือมันตัวละครระดับกลางๆไปหมดนะครับผมตามนั้นก็ต้องชื่นชมตรงนี้คือตัวละครชิโอริแบบเป็นดีไซน์ที่แบบสร้าง waifu ได้ดีจริงก็ character design ของซีรีส์นี้ก็คือตัวของโอกิโทโอทากิ โทโมกะครับผมตามนั้นแหละโอเคเอาละเรื่องของนักพากย์นะครับผมเดี๋ยวเรื่องนี้ผมพูดผมพากย์ไทยให้ฟังแล้วกันนะครับว่าพากย์ไทยเรื่องนี้ดีแค่ไหนนะครับแต่ว่าเราพูดถึงนักพากย์ของภาษาญี่ปุ่นก่อนก็คือตัวของอิจิโร่นะครับว่าอิจิโร่จะเป็นยาชิโร่คาคุครับผมโกชิกิชิโอรินะครับผมยูวากุอิวากุอินะครับผมฟูมิโอะครับผม นากานาวามาเรียครับผมมาชิครับผมเอนโดลินะครับผม เคน นางโนะชินจิครับผมมาซาฮิโร่นะครับผมตัวของโซเอตะโทโมคัตสึครับผมคารุครับผมคิโซฮิโรโกะครับผม ชิฮิโร่นะครับผมทาคาฮาชิริเอะครับผมโมโมกะครับผมอาสายุโกะครับผมโมโมจิครับผมมัตสึอิเลโกะไอเลโกะครับผม เคโงะครับผมอาไนมิฮารุครับผมตามนั้นก็นักพากย์ภาษาญี่ปุ่นผมก็ดู2เวอร์ชันนะนักพากย์ภาษาญี่ปุ่นต้องพูดว่าพากย์ได้ดีตามมาตรฐานพวกเขาอยู่แล้วครับส่วนเรื่องพากย์ไทยเรื่องนี้พากย์ไทยดีครับตามนั้นดีเลยพาไปดูสิ่งที่ผมต้องชื่นชมพาไปดูอย่างหนึ่งก็คือพาไปดูเรื่องของงานพากย์ที่เขาแบบที่อยู่ในพากย์ไทยของเขาอะพากย์ดีหมดเลยครับเรื่องนี้ก็พากย์ได้ดีจริงครับยอดเยี่ยมเลยครับพากย์ตัวของชิโรอิที่บอกว่าทำซีนแบบบิวน่ารักก็น่ารักดีครับผมแต่ว่า ส่วนที่ผมติจริงไม่ผมไม่ได้ติเรื่องนักพากย์ครับผมติเรื่องของการใช้ชื่อพากย์ไทย คือผมไม่รู้เหมือนกันว่าคุณรู้ชื่อพากย์ไทยของซีรีส์เรื่องนี้ไหม แต่คุณใช้ชื่อ Otonari ni Ginga เลยครับ คือผมไม่เข้าใจว่าในขนาดแท้ในไทยมันมีชื่อไทยอยู่แล้วคุณก็ไปซื้อชื่อไทยนั้นก็ได้คือแบบคนเขาจำชื่อแบบชื่อไทยเรื่องนี้เยอะแล้วนะคือแต่คุณก็ใช้ชื่อ Otonari ni Ginga ไปเลยคุณก็แบบ คุณมีชื่อไทยอยู่แล้วไม่ใช่เหรอทำไมคุณไม่ใช้ชื่อไทยคุณใช้ชื่อญี่ปุ่นทำไมใช้ชื่อแบบญี่ปุ่นแปลเป็นไทยทำไมคือแบบก็นะแต่มันก็โอเคนะครับผมไม่มีปัญหาอะไรแต่ผมรู้สึกขัดใจนิดนึงที่บอกว่าชื่อในไทยอย่างเป็นทางการก็มีแล้วทำไมคุณไม่ใช้วะตามนั้นนะครับผมโอเคส่วนเพลงเปิดเพลงปิดเรื่องนี้นะครับเพลงเปิดมีชื่อว่าโทโนริอาวสานจากซีรีส์จากตัวของมัตสึโมโตะชิงาสึครับผมก็ เพลงปิดก็เพลงเปิดก็แนวหวานๆนะครับผมชอบอยู่นะครับส่วนเพลงปิดครับเนียสเตลล่าหรือตัวของยูวากุอิครับผมก็ชิวริร้องเพลงปิดนะครับเพลงปิดแนวน่ารักของตัวของชิวรินะครับผมตามนั้นก็ไม่ได้ขนาดนั้น ส่วนคนประกอบเรื่องนี้นะครับมีทั้งหมด2คนนะครับคือตัวของกัปปะเอนเตอร์เทนเมนต์จากตัวของสกิปตัวเลเฟอร์นะครับแล้วอีกคนนึงก็ว่ากับบายชิทากาซุงุครับบอกอัศวินเมืองใหม่มังกรป้ายแดงศึกระวนต่างดาวโปโลสกิปตัวเลเฟอร์แล้วก็โรคุโดโนะอานาจจิครับผมตามนั้น ก็เรื่องนี้ถามว่าซอประกอบดีขนาดไหนเรื่องนี้ซอประกอบแต่ยังไม่ออกมาผมเลยไม่รู้เป็นยังไงนะครับแต่ว่าเรื่องนี้คือถ้าเราตัวฟังจากเวอร์ชันอนิเมะผมต้องบอกว่าซอประกอบเรื่องนี้ไม่ได้ขนาดนั้นเท่าไหร่ในมุมมองของผมนะครับเป็นซอประกอบที่เข้ากับอนิเมะเรื่องกิงงะได้ดีแต่ไม่ถึงขั้นให้ผมรู้สึกว่าเป็นซอประกอบที่ประทับใจสำหรับผมขนาดเท่าไหร่นะครับผมโอเคเรามาสรุปคะแนนของซีรีส์ Otonari ni Ginga ครับผม Otonari ni Ginga เป็นซีรีส์แนวโรแมนติกหวานๆแหววๆกับเรื่องราวของพระเอกเรานะครับที่ทำงานเป็นนักเขียนโชโจแล้วก็มีเลี้ยงน้อง2คนแล้วก็มีผู้ช่วยชิโอริที่เป็นแบบเจ้าหญิงต่างแดนที่อย่างเงี้ยจากนึงเป็นเรื่องราวความสัมพันธ์ความรักต่างที่เนื่องด้วยว่าเป็นซีรีส์ที่สุดท้ายแล้วการเป็นซีรีส์ที่ผมมันคาดหวังก็ผิดหวังนิดนึงในด้านที่แบบว่ามันคือในเรื่องที่แบบมันธรรมดามันไม่ได้มีอะไรพิเศษเป็นโสนั้นเรื่องราวของการแบบเรื่องราวของเสน่ห์ของความโรแมนติกซีรีส์นี้เป็นซีรีส์ที่แบบเสน่ห์โรแมนติกมันดู มันดูเฉื่อยมันดูกลางๆมันไม่ได้ขึ้นสุดขนาดนั้นมันเลยกลายเป็นซีรีส์ที่บอกว่าการเรื่องมันไม่ได้เป็นซีรีส์ที่โรแมนติกน่าติดตามขนาดนั้นแต่มันก็ยังพอมีอะไรที่เรารู้สึกประทับใจขนาดนั้นแต่ว่าความประทับใจของมันเป็นความประทับใจที่เราดูในช่วงนั้นแล้วเรามันก็หายไปอย่างเร็วมันเลยกลายเป็นซีรีส์ที่แบบว่า มันไม่ได้เป็นซีรีส์ที่วิเศษเป็นโสเลยไม่ได้เป็นซีรีส์ที่ประทับใจในด้านของเนื้อหาขนาดเท่าไหร่ครับนี่คือสิ่งที่ผมเสียดายจริงกับซีรีส์ตัวนี้งานที่มีองค์ประกอบความโรแมนติกที่มันก็สามารถหวานให้มันเกณฑ์โอเคได้แต่มันได้แค่นี้จริงครับผมตามนั้นเอาแต่นี่กิงอ่ะครับผมให้ที่ 5.5 ครับผมตามนั้นธรรมดาเลยคือผมเสียดายซีรีส์นี้อย่างหนึ่งก็คือเป็นซีรีส์ที่ผมคาดหวังผมเสียดายหน่อยนะถึงแม้เรื่องนี้คนดูอาจจะคิดในใจนะว่ามันก็เป็นเรื่องที่แบบดูตั้งแต่แรกผมรู้แล้วว่าเรื่องนี้กลายเป็นเรื่องธรรมดาแต่ว่าสำหรับผมเป็นความคาดหวังของผมคือให้ผมรู้สึกว่าเป็นแนวโรแมนติกที่มันพอให้ผมรู้สึกหวังและมันประทับใจได้แต่ว่าพอเรื่องนี้มันแค่ผิดหวังนึงแต่มันก็ดีแล้วที่มันได้ประมาณนี้มันก็โอเคแล้วไม่งั้นนะแบบถ้ามันแบบทำเกินไปมันอาจจะเป็นเรื่องที่แย่ก็ได้แต่เรื่องนี้ก็ยอมรับตรงครับผมว่ามันไม่ได้ถึงขั้นแบบดีถึงขั้นเป็นแนวโรแมนติกที่มันหวานถึงขั้นโรแมนติกที่น่าติดตามถึงเป็นแนวโรแมนติกที่บอกว่าเรากินใจกับโรแมนติกขนาดนั้นเพราะเนื่องจากว่ากราฟอารมณ์หรือคอมหรือการดำเนินเรื่องของซีรีส์นี้มันอยู่ในเส้นกลางบางๆไปแล้วมันเส้นแบบเส้นกลางที่บอกว่าไม่ได้มีขึ้นแบบสุดแบบถึงขั้นเป็นเรื่องโรแมนติกขั้นในตามขนาดนั้นแล้วก็ไปเป็นเรื่องที่แย่โรแมนติกแย่ถึงขั้นกราฟลงขนาดนั้นแต่ว่ามันซีรีส์ที่แบบมันจางมันก็จางไปเลยกลางๆไปเลยครับผมมันขึ้นก็ขึ้นนิดเดียวเท่านั้นเลยกลายเป็นซีรีส์เดียวว่ามันก็ธรรมดามันก็เป็นซีรีส์ผ่านมาผ่านไปไม่ได้มีอะไรน่าจดจำขนาดนั้นแต่ว่างั้นเป็นซีรีส์ที่พอดูมันก็ประทับใจตอนนั้นแต่มันก็จะหายไปในพริบตานั่นเองครับผมตามนั้นโอเคเป็นซีรีส์ที่กึ่งธรรมดากึ่งโอเคครับตามนั้นโอเคตอนนี้กึ่งถามว่าให้ 5.5 เหมาะสมไหมเหมาะสมกันนะพวงครับถามผมแนะนำไหม ซีซั่นเนี่ยมันมีไอซีซั่นสปริง23มันมีโรแมนติกที่มันทำเสนอได้น่าสนใจทำเสนอดีกว่านี้ผมแนะนำว่าคุณลองดูไปดูเรื่องอื่นก่อนถ้าเรื่องอื่นน่ะคุณถ้าดูเรื่องนี้แล้วคุณรู้สึกว่าคุณประทับใจหรือคุณไม่ชอบอะไรขนาดนั้นคุณก็ไปดูเรื่องอื่นได้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีแนวโรแมนติกเรื่องอื่นที่ดีกว่าแต่ก็ผมแนะนำจริงๆครับสำหรับผมคือผมไม่แนะนำแต่ว่าให้ผมแนะนำก็คือลองดูก่อนถ้าคุณไม่ชอบ drop ได้เลยครับตามนั้นผมไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้วโอเค Otonari ni Ginga ครับผม rom-com แสนหวานของคู่นักเกตครับผมให้ 5.5 เต็ม 10 ครับผมโอเคจบแล้วสำหรับการรีวิวเมเซอร์สนี้ครับกับรายการดูแม่บทต่อครับช่องติดตามด้วยแล้วก็ขอฝากกันช่วยนะครับผมการเรื่องหน้าจะเป็นในนั้นเราติดตามชมกันครับผมเคสนี้ก่อนเพราะใหม่เรื่องหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย